ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของ KruDowdy Easy Learning ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย คุณ KruDowdy มีภารกิจหลายด้านนะคะ ก็เลยทำภารกิจด้านอื่นๆด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ยังคิดถึงการสอนภาษาอังกฤษอยู่ดีค่ะ วันนี้จะนำเรื่องของ idiom มาฝากนะคะ เดี๋ยวจะมีช่วงของ idiom เข้ามาเรื่อยๆนะคะ idiom เป็นคำภาษาอังกฤษที่เป็น slang words นะคะ หรือว่าเป็นวลีที่มีความหมายนะคะ บอกความหมายเป็นนัยหรือเป็นนัยยะในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ KruDowdy ว่า idiom นี่สำคัญนะคะ แล้วก็สนุกมากด้วย KruDowdy ชอบคำ idiom ค่ะ เพราะว่า idiom เนี่ยเป็นคำที่เราสามารถใช้กับสถานการณ์ต่างๆ ได้ มันจะเป็นความเก๋ๆ คือแบบใครรู้ idiom นะคะ แล้วใช้คำศัพท์ที่เป็น idiom นะคะ เป็นวลีที่เป็นคำแสลงตัวเนี้ยนะนะคะ หรือว่าคำความหมายเปรียบเปรยก็จะเป็นอะไรที่เก๋มากเลย อ่ะ ลองดูกันค่ะ ไม่ยากเลย วันนี้พามาดูประโยคแรกนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ KruDowdy ก็เลยจะนำ idiom ที่เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศมาให้ Steal somebody's thunder. Steal somebody's thunder หมายความว่าอะไร ขโมยฟ้าร้องจากใครบางคน ถ้าแปลตามความหมายตรงตัวนะคะ steal somebody's thunder หมายความว่าจริงๆแล้วความหมายเปรียบเปรยคือเราขโมยความสำคัญ หรือสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญของคนคนหนึ่งมา เหมือนแย่งซีนนะคะ มันเป็นการแย่งซีน ถ้าเราเป็นคนไม่ดีเราก็อาจจะไปแย่งซีน steal somebody's thunder คนอื่น แต่ถ้าเราเป็นคนดีเราก็จะไม่อยาก steal somebody's thunder นะคะอ่ะยกตัวอย่างให้เช่นนะคะว่าสมมุติลินดาเนี่ยมีข่าวที่จะต้องมีข่าวดีคือจะต้องจะได้แต่งงานนะคะ จะจัดงานแต่งงานในเดือนหน้านี้ KruDowdy มีความรู้สึกว่าแบบไม่อยากไป steal Linda's thunder เลยอะนะคะ ก็เลยไม่บอกเรื่องการได้งานใหม่ของ KruDowdy นะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างให้ฟังเป็นภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษนะคะเข้ามาเกี่ยวกับประโยคนี้นะคะ I don't want to steal Linda's thunder. I don't want to steal Linda's thunder, so I don't want to tell everyone about my new job. I don't want to tell anyone about my new job because Linda's has the good news to get married on the next month. Because Linda has the good news to get married on next month นะคะ เนื่องจากว่าลินดาจะไปแต่งงานในเดือนหน้านะคะเขากำลังมาคุยกับเพื่อนๆ มาบอกข่าวดี KruDowdy ก็เลยแบบเฮ้ยเหมือนได้งานใหม่มา เราก็ไม่อยากบอกคนอื่นในตอนนี้ เดี๋ยวทุกคนต้องมาให้ความสนใจแบบกับเราด้วย ให้คนทุ่มเทความสนใจแบบเฮ้ไปเยกับลินดาดีกว่า ไปเย่เย่เย่กับลินดาดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นคุณครูดาวดี้ก็เป็นคนดี เพราะว่าไม่ต้องการ steal somebody's thunder นะคะแต่ในกรณีที่เรามันมีการแย่งซีนกันเนี่ย ในวงการบันเทิงหรือวงการต่างๆ อันนั้นก็อาจจะมีการ steal somebody's thunder เกิดขึ้นนะคะ ยังไงอย่าลืมเอาไปใช้นะคะคำ idiom หรือว่าเป็น slang word ที่ดีมากเลยนะคะ พบกันใหม่กับ KruDowdy Easy Learning ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ